อยน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้พ้อกับลำไยนะคะ แล้วก็น้องเพนนี่ แล้วก็อายชายอีกเช่นเคยค่ะทุกคนยามมื้อแลงเนาะค่ะ
เพนนี่ เพนนี่บอกสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีค่ะนะ สวัสดีค่ะ
น้องเพนเน่เพิ่งนอนตื่น นอนตื่นแล้วก็อาบน้ำให้เพิ่นค่ะทุกคน อาบน้ำแล
ส้วัสดีไหม
ว
น้อยน้อย
กำลัง
น้อยน้อย
ซึมๆอยู่เพิ่นกินยานะคะทุกคน
น้อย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 
ยาที่เพิ่นเป็นตุ่มนั่นล่ะค่ะ
น้อยน้อย
ตุ่มก็ดีขึ้นแล้วแหละ
น้อย
อากาศร้อนอบอ้าวเนาะค่ะเด็กน้อยก็เกิดตุ่มเกิดตอ
เดี๋ยวค่อยลงลูกเดี๋ยวค่อยลง
เพิ่นเกา
หนูจะลงบ่
เพิ่นมักไปเล่นนั่นเล่นนี่เห็นบ่นะ
พ่อดูดิดูแพมเพิร์สกันพ่อดูกัน ไม่จับลูกไม่จับ
ไม่จับนะลูกไม่จับไม่จับเอาลูกขึ้นเอาลูกขึ้น
ไม่เอาไม่เอามันเชื้อโรคลูกเชื้อโรคเวอ วายวายวายนะมันมีแต่ไอ้นั่นนะเห็นไหม
หนูเป็นตุ่มที่ก้นอยู่ลูก
เห็นไหมมันมีแต่มดนะเห็นไหม มดจะกัดหนูเนาะแล้วหนูก็เกา เกาแล้วก็เป็นตุ่มพองแล้วหนูก็ร้องไห้ ว้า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 โจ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  อาจารย์ลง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 
นั่นเห็นบ่เกือบหลุดแล้ว
เดี๋ยวพ่อใส่รองเท้าให้ก่อนแอบมดมาเห็นไหมว้ายมดมาเยอะแยะเลย ใครกินขนมตรงนี้วะมดมาฮะ บอกพ่อดิใครกินขนม ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อนใส่เท้าก่อนเดี๋ยวพ่อให้ยืนได้ ตาชัยอยู่นู่นข้างใน ฟ้องตาชัยเหรอ ปูแหวปูแหวปูแหวแปลว่าอะไรปูแหว ปูแหวปูแหวปูแหว ยืนครับยืนเลยอ่ะยืนยืนยืนอ่ะยืนยืนยืน
เสื้อเปิดละ
โกโก้เรียกโกโก้เลยว่ายโกโก้เห็บเยอะ อ่ะน้อยน้อยอ่ะน้อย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 ก่อนน้อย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 ตบมือตบมือแปะแปะอ่ะตบมือ ไหนจงจูบยังไงจงจูบจงจูบยังไง จงจูบเป็นยังจงจูบเป็นยัง เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน ใส่เท้าก่อน
เกือบก็เหี่ยเพราะเกือบเนาะ
หนูชอบถอดรองเท้าทำไมลูก ใส่ก่อนเดี๋ยวมดมันจะขึ้นหนูนะถ้าหนูไม่ใส่อะ มดมันจะกัดเท้าหนูนะ เดี๋ยวพ่อใส่ให้ก่อน กัดพ่อทำไม
แขวเพิ่นเกิดแล้วเด้อีกเล่มหนึ่งข้างใต้นะ เพิ่นคันแขว
ตาตาย
อีหล่าคันแขวบ่ลูก
เช็ดขากันขา
มาทักทายนะคะทุกคนยามมื้อแลงนะคะ
ขาดูดอนเนี่ย ขาดอน
โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
สังกะลีสังกะลีภูผา
ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยและก็น้องเพนเน่ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ภูผาเป็นสังกะลีนะลูกนะ ว้ายภูผาเป็นสังกะลี
ย อ่ะน้องเพนเน่บ๊ายบายลูกเร็วบ๊ายบา
ส่งจูบเลยส่งจูบเลย
ยส่งจูบบ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ